ที่ที่หิ่งห้อยน้อยพาผมมานี่คือลำห้วย แต่มันแปลกว่ามันเหมือนกับเอาหินนี่มาวางเรียงไว้นี่นะ แต่มันไม่มีรูเจาะนะ
เอามาวางไว้ก่อนแล้วค่อยไปเจาะ
อ้าว วางไว้แล้วจะมาเจาะทำไม เพราะว่าเจาะเพื่อขนย้ายได้
คือตัวนี้นะ ถ้าเป็นฐานเขาจะวางในความคิดของผม เขาจะวางไว้ ไอ้ส่วนที่มาทีหลังก็จะเจาะขึ้น เอาวางรองพื้นก่อน
ที่เห็นอยู่นี่นะเป็นหินที่ แต่มันจะคล้ายๆกับเอามาเรียง <laughs> แต่เราก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะ เพียงแต่ว่าสงสัยไว้ก่อน ที่ลงคอยเป็นนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ หิ่งห้อยน้อยพาไป เขาฮ้องว่าฮ่องคำเมย ผมมาเห็นกกไม้ต้นนี้นะ มันแม่นเห็ดบดบ่เฮ้ยนี่ นี่ เห็ดที่สังนี่ขาวแท้นี่ กากลากอยู่พี่น้องเลย ถ่ายรูปไปก่อนเด้อ อ๋อ โต เห็ดหมดอันนี้ โพดแล้ว ฮ่องคำเมยเด้อ จักกกหยัง กกไม้ผุหักแล้ว ที่เห็นอยู่นี่คือขมิ้นต้นเด้อนี่ อยู่ป่าของภูล้อมข้าวก็ใบหล่น แต่ต้นนี้นี่สีเสียดมั้งอันนี้ที่หักนะ โอ้ จำได้ว่าเคยมาแถวนี้เมื่อ 8-9 ปีที่แล้วเนี่ย หิ่งห้อยน้อยบอกว่าอันนี้เราเรียกว่าฮ่องคำเมย ฮ่องหมายถึงร่องน้ำ คำเมยนี่หมายถึงหยัง
คำเมยนี่คือมันเป็นน้ำต่ำ
โอ้ แล้วเมยเด้จ้ะ
เมยก็คือ อันนี้เมยนี่ผมยังบ่รู้ว่า
กระทิง กระทิง โอ้ มีรอยเจาะ โอ้ย บ่แม่น อันนี้เป็นเบ้าครับ กุมภเภรี อันนี้เป็นร่องน้ำหรือโศกน้ำ โศกหรือสโลก โอ้ บ่แม่น โศกน้ำโตรกธารหั้นนะพี่น้อง คือนานๆไป มันจะเป็น นี่แหละ ฮ่องคำเมย แสดงว่าแต่ก่อนนี่มันจะต้องมีวัวกระทิง โอ้โห ต้นไม้อัน ต้นขาวๆ ในฮ้องต้นหยัง นี่ ตะแบกบ่ หรือต้นเปือย ป๊าด ดงต้นเปือย
สมัยก่อนก็ยังมีช้าง มันก็ต้องมีงัวกระทิง มีเสือ มีทุกแนว ไดโนเสาร์ก็ยังมี
ที่ท่านผู้ชมเห็นมันเป็นทางเรียบๆ เนี่ย มันไม่ใช่ทางถนนสมัยนี้นะ มันประมาณ 50 ปีที่แล้ว เขาเอาแทรกเตอร์มาสำรวจหาน้ำมัน หิ่งห้อยน้อยว่านะ ตัวเขาก็ยังทันเห็นอยู่ มันก็เลยเป็นทางเรียบลงไปฝายโบราณ ไม่ใช่ว่าเขามาตัดสมัยนี้ได้ นี่ถ้าไม่รู้ประวัติศาสตร์ก็จะเข้าใจผิดว่ามีรถยนต์รถแทรกเตอร์มา ไม่ใช่ เป็นเส้นทางของการสำรวจบ่อน้ำมัน แต่มันอาจจะไม่คุ้มในการขุดในทางพาณิชย์หรือเปล่า หรือว่าเก็บไว้ซะก่อน ไม่แน่ใจ อันนี้ต้นหมากเล็บแมว ถ้าเสื้อธรรมดาเนี่ยเอาบ่อยู่ แต่ถ้าเป็นเสื้อทหารนี่ หนามมันนี่ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ เห็นบ่ มันเกาะนี่ แต่ถ้าดึงนี่ บ่เป็นหยัง แต่ถ้าหาก นี่ เห็นบ่ หนามเล็บแมวนี่ มันคมมากเลย ถ้าเสื้อธรรมดาเนี่ยอย่ากลัวแล้วครับ นี่ นี่เขาถึงบอกว่าให้ระวัง เข้าป่าอย่าประมาท ผมไม่ประมาทนะ อาหารน้ำนี่เนี่ยนี่ กาแฟนี่กินได้อยู่ 3 มื้อพอดีนี่ โอ้ย อย่าว่า 3 มื้อ ไม่ อาทิตย์หนึ่ง นี่แหละเขาบอกเข้าป่าอย่าประมาท ต้องบอกต้องครอบ ก่อนมานี่ผมนั่งภาวนาสวดมนต์ตอนเช้า อุทิศบุญให้ปู่พานทอง ให้เทพเทวาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขาซะก่อนนะ ค่อยเข้ามานี่ ไม่ให้เข้าไปรบกวนลบหลู่เขาได้ และระหว่างมานี่ก็อย่าร้องเสียงดังโหวกเหวกโวยวาย ให้เคารพสถานที่ ตอนจะออกก็บอกเพิ่น เนี่ยคือความเคารพ แล้วฟังรหัสป่า อย่าไปทำเสียงอึกทึก ค่อยๆ ไปให้เกียรตินะ เพราะว่าเราจะรู้บอกว่าเพิ่นอาจจะอยู่เต็มตามต้นไม้ หรืออาจจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งอยู่ในนี้ เฮาพอเดินเข้าไป เพิ่นพัดเห็นเรา เราพัดไม่เห็นเพิ่นบัดนี้ เสียงดังโหวกเหวก แสดงกิริยาอาการ พูดคำหยาบคาย หรือคิดไม่ดี ระหว่างเดินก็ให้มีสติ พุทโธ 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 บุญมันก็จะเกิด พอเกิด เพิ่นได้รับ เพิ่นก็รักษาคุ้มครองนะ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็เห็น อะไรที่ไม่เคยได้ก็ได้ ธรรมะก็ผุดขึ้นในใจแหละ You see? <laughs> ครับ อันนี้เรียกว่าฮ่องคำเมย ฮ่องคำเมยคือร่องน้ำห้วย หิ่งห้อยน้อยบอกว่า มาเห็นมานี่ก็ตั้งแต่เด็กๆ แล้ว ตั้งชื่อลูกชายก็ตั้งชื่อว่าบักเมย ก็ตั้งตามฮ่องเมย เมยแปลว่ากระทิงเด้พี่น้องเอ้ย เมยแปลว่ากระทิง วัวกระทิง แสดงว่ามันอาจจะมีวัวกระทิงจริงๆ ละสมัยก่อน แต่ตอนนี้มันก็จะถามหา อันนี้เนาะ ฮ่องคำเมยเนาะ อันนี้ ไผมา อัน มันมีหลายบ่ ปกติหน้าฝน
ถ้าหน้าฝนมันจะเต็มอยู่นี้
น้ำจะเต็มเนาะ
เต็มอยู่นี้
แล้วก็จะไหลลง ครับ จากนี้ก็จะลงไป
อยู่คนที่ผ่านลงมาน่ะน้ำเต็ม
อ๋อ
มันจะลงมาขังอยู่นี้
อ๋อ
ระดับตรงนี้ลงไปมันสิขังอยู่นี้ ไปฝาย
มันสิลงไปฝายเนาะอันนี้
ครับผม
เออ
ฝายหมดเลย
เออ คือ แถวนี้นี่ห่างจากฝายโบราณทางทิศตะวันออกนี่อยู่ประมาณสัก 200-300 เมตรนี่แหละ บ่ได้ไกลดอก แล้วผมก็มาเห็นป้ายที่บอกพิกัดของฝายชะลอน้ำ ที่ทางป่าไม้เขาทำไว้ ฝายชะลอน้ำก็อยู่ตรงนี่แหละ เท้าผมนี่แหละ คือถ้าหากว่ามันมาแล้วเขาก็จะกักน้ำไว้ให้ไม่ให้ไหล พูดง่ายๆ ว่าเป็นแอ่งไว้จักหน่อย คือให้น้ำมันขังไว้ สัตว์ป่าก็จะได้กิน แต่มันก็นานมาแล้วเนาะ การทำฝายไม่ได้ทำง่ายนะท่านผู้ชมเอ้ย ต้องใช้แรงคนพอสมควรเลย ถ้ามีงบประมาณอีกก็ดีเนาะ
ที่ฝายโบราณที่เราเห็นนี่แหละ
จากนี้นะมันเป็นที่เนินขึ้นภูเขาสูงเลย แล้วฝั่งนี้ก็ภูเขาสูงนี่ อันนี้หันไปทางภูเจ็ดหน่วยหรือภูเพ็ก แล้วโค้งมานี่สูง แล้วนี่เป็นร่องน้ำแถวนี้ แล้วจากนี้นะเป็นภูเขาสูงเลย โย่ สูงประมาณ 10 เมตรพุ้นนะมาหา ความสูงนะ แล้วมันจะสโลปลงไปที่ฝายโบราณ ฝายโบราณก็ลงไปนี่แหละ บ่ไกลดอก แค่ 200-300 เมตรก็ได้ละ ตรงนี้นะมันเป็นคันคูดินสูงสัก 7-8 เมตรนู่นนะมั้ง แล้วก็ต่ำลงไปก็จะเป็นฝายโบราณเนี่ย เพราะฉะนั้นแถวนี้เนี่ยกับร่องห้วย อันฮ่องคำเมยที่เห็นนี่นะ มันก็เลยเป็นหุบเขาที่คล้ายๆ จะเก็บน้ำ แล้วที่เห็นไกลๆ นั่นนะ นั่นน่ะ ที่เห็นเงาๆ นั่นน่ะ อันนั้นแหละภูเพ็กครับ เพราะฉะนั้นเฮาอยู่ตรงข้ามภูเพ็กฝั่งตะวันออกเนี่ย นี่น่าจะเป็นการสำรวจฝายโบราณครั้งแรกที่ สำรวจบารายครั้งแรกนะ โอ้ ลองดู เห็นบ่เห็นกะถือว่ามาออกกำลังกาย บริเวณนี้มีต้นมะกอก ลูกเล็กกินแซ่บ หล่นเต็มอยู่นี่ แต่เราก็บ่ได้เอาดอก เพราะว่าอยู่ริมถนนทางขึ้นภูเพ็กในกะหลาย แถวนี้เป็นห้องคำเมยอยู่ขวา แล้วมันจะลงไปที่ฝายโบราณ แต่ฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นเนินดินขึ้นมาได้ เนินใหญ่เลยล่ะ ถ้าน้ำนี่สูงระดับเนินดินอันนี้เดี๋ยว โอ้โห อ่างเก็บน้ำใหญ่ๆ เลยครับ แต่คิดว่าสมัยก่อนคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำฝายใหญ่อ่างใหญ่ปานนี้